สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน หัวข้อวันนี้คือ Feel the Gravity ถ้าไม่รู้ว่าสติฝึกยังไง ให้นึกถึงเจ้ากล้ามเนื้อสองก้อนที่อยู่ใต้สะดือเอาไว้ก่อน คลิปนี้ผมมาทำด้วยเซนส์นะครับ มีความรู้สึกขึ้นมาว่าให้พูดเรื่องนี้ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าในเดี๋ยวนี้คนพูดถึงสมาธิกันค่อนข้างเยอะใช่ไหม แต่คนไม่ค่อยพูดถึงสติเลย แล้วจุดสำคัญของมันก็คือสมาธิเนี่ยถ้าฝึกผิดสมาธิเกิดโทษได้ค่อนข้างแรง ในขณะที่สติซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นฐานของสมาธิเนี่ย การฝึกสติเนี่ยไม่มีทางเกิดโทษเด็ดขาด ไม่ว่าจะฝึกสติยังไงก็ตาม ส่วนสมาธิเนี่ยโทษของมันเนี่ยคือถ้าฝึกผิด ฝึกมั่วซั่ว ฐานสติฐานกายอะไรไม่ไม่ฝึกมาก่อน ผลลัพธ์คือคุณได้นิ่งเป็นหินหรือไม่ก็เพี้ยนไปเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของคำว่าสติ ส่วนไอ้สติเนี่ย เอ่อ ความหมายของมันเนี่ยออกจะเป็นแบบว่า ผมจะขอใช้คำว่าความรู้สึกแทนคำว่าสตินะครับ ก็มันคือเรื่องของความรู้สึก ความรู้สึกทั้งหมด หรือภาษาอังกฤษเป็นคำว่า whole experience ครับ คือก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสัมผัสได้นั่นแหละ แต่ให้เน้นว่า เอ่อ สำหรับคนที่ชอบดูไพ่เนาะ ก็ให้นึกถึงไพ่สี่เหรียญเอาไว้ก่อน อะไรก็ตามที่มันติดกับร่างกายนะ รู้สึกผ่านร่างกายทั้งหมด คือ คือสติครับ ทีนี้เนี่ย การที่สติหลุดเป็นยังไง สติหลุดก็คือคุณจะแบบเห็นแต่ความคิดที่อยู่ภายใน แล้วไม่รู้สึกถึงอะไรก็ตามที่ผ่านมาทางร่างกายส่วนอื่นเลย มีความคิดบดบังนะครับ ความคิดวนไปวนมา อันนั้นคืออาการสติหลุด ส่วนวิธีฝึกสติให้แข็งแกร่งเนี่ย ก็นอกจากการฝึกลมหายใจแล้ว ซึ่งหลายคนน่าจะประสบปัญหาว่าฝึกไม่ขึ้น อย่างเช่นได้รับคำแนะนำมาว่าดูลมหายใจใต้จมูก ทำให้ตายฝึกไม่ขึ้น เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อโซนกระบังลม ไม่แข็งแรงไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน นั่งหน้าคอมเยอะเล่นคอมเยอะ ก็จะไม่สามารถฝึกด้วยวิธีกำหนดลมหายใจได้ ทีนี้เนี่ยจะฝึกได้ยังไง เริ่มต้นเลยถ้าเกิดว่าวิธีใช้วิธีการฝึกด้วยลมหายใจไม่ขึ้น ให้ นั่งหลังตรงแล้วก็พยายามรู้สึกถึงเจ้ากล้ามเนื้อหน้าท้องไอ้ตรงที่อยู่ใต้สะดือ เอาสะดือ เริ่มจากสะดือเนาะ แล้วก็จะมี กล้ามเนื้อสองก้อนที่อยู่ด้านใต้แค่นั้นแหละครับ รู้สึกถึงกล้ามเนื้อสองก้อนนั้นเอาไว้ก่อน นั่งหลังตรง ยืนหลังตรง แล้วพอเริ่มชินเนี่ย มันจะ ไอ น้ำหนักที่มันส่งผ่าน กล้ามเนื้อสองก้อนนี้เนี่ย ซึ่งเป็นศูนย์กลางของร่างกายเลย ก็จะเริ่มรับรู้ครับ แล้วให้พยายามรู้สึกถึง เอ่อ feel the gravity ตามหัวข้อเลย เวลานั่งก็พยายามรู้สึกถึง แรงที่อยู่ระหว่างร่างกายกับสิ่งที่เรานั่ง รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ดูดเราลงไปกับโลก เท่านั้นแหละครับ โอเค อธิบายตามหัวข้อเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะขอเปิดไพ่คลายเหงาแก้เครียดกันดูดีกว่าครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะเล่าเสริมเพิ่มเติม มา ไฟวอน ห้าไม้ ห้าไม้เนี่ย เมื่อ วนเข้ามาในตัวเองแล้ว มัน คือ ภาระยุ่งเหยิง การอ่านไพ่ของคลิปนี้เนี่ย ผมจะ เน้นไปที่ตัวเองเป็นหลักนะครับ จะไม่พูดถึงบุคคลที่สาม ท่านผู้ชมไม่ต้องไปนึกถึงคนอื่น ถ้ามาดูคลิปในช่องนี้ ทั้ง เอ่อ ทุกคลิปในช่องเลย จะไม่มีการพูดถึงคนอื่น จะเน้นมาที่เช็คตัวเองเท่านั้น ซึ่งหมายถึงเรื่องของการเติบโตทางจิตวิญญาณ ช่องนี้จะโฟกัสแค่เรื่องนี้เท่านั้นครับ เรื่องการไปตบตีกับชาวบ้านนี่คือผมจะไม่สนใจไม่พูดถึงด้วยเลยครับ อ่ะ โอเค สามใบนี้ก็คือ High Priestess ตรวจสอบเรื่องยุ่งเหยิงในตัวเอง รักษาสมดุล นั่นแหละครับ ตามคลิปว่า เอ่อ High Priestess กับ Two of Pentacles คือ ไพ่แนะนำว่าเป็นเรื่องของการรักษาสมดุลเป็นหลัก อืม อ่ะ พูดถึงสี่เหรียญ สี่เหรียญก็มา คลิปที่แล้วก็ขึ้น อ่ะ ห้าใบ เท่าไหร่ ห้าใบพอ อืม เรื่องของสมดุลครับ เรื่องของจิตวิญญาณ คอนเซปต์หลักๆของมันเลยคือเรื่องสมดุลไม่มีอย่างอื่น ความสมดุลในร่างกาย physical ก็ด้วย อะไรก็ตามที่ไม่สมดุลย่อมเป็นพิษ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีแค่ไหนก็ตาม รวมถึงสมาธิ ยกเว้นสติ เพราะสติเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่ เอ่อ เป็นช่องทางของการรับรู้ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรารับรู้อะไรอยู่บ้าง ความรู้สึกยุ่งเหยิงปนเป ความคิดที่วิ่งวนไปมาไม่รู้จบ ในขณะที่คุณเนี่ยก็ยังต้องมีชีวิตอยู่บนโลก คุณจะรักษาสมดุลระหว่างสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ทั้งหมดเริ่มจากการรับรู้ ซึ่งเป็นเรื่องของสติฐานกายล้วนๆนะครับ อ่ะ ย้ำอีกรอบว่า feel the gravity อะไรก็ตามที่มันติดอยู่กับร่างกายสี่เหรียญ เท่านั้นแหละครับ จากนั้นเนี่ย พวกความคิดที่วิ่งวนไม่ต้องพยายามไปหยุดมันครับ รับรู้อย่างเดียว รับรู้รู้สึกถึงกล้ามเนื้อ รับรู้สึกถึง รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มันผ่านร่างกายเราลงไปกับอะไรก็ตาม จากนั้นค่อยๆรู้สึกถึงลมหายใจตามมาหลังจากที่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆบนร่างกายมันเริ่มแข็งแรงแล้ว คอนเซปต์เบื้องต้นมีประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ